สวัสดีพี่น้องพบ่พอกับสาวระไทยเลยพี่น้องหลังจากบริอัดคลิปดนแล้วอัดคลิปลงเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยจะเดินธนานแล้วตอนพูนการอัพหากอัพคลิปไะซองมือนะพี่น้องเนะาะบอแล้ววา่าว่าบริอัพคลิปดนว่ะพากันมาเก็บพัคกิเลสพี่น้องเลยเอาไปอ้อมไปอ้อมใส่หนังควายเพราะว่านังเขาก็จี้ไปแล้วแหละพี่น้องเลยเฮ็ดเมนูอ้อมพัคก,กิเลสใส่หนังควายมือแลงพี่น้องเลย นี่ไปไปเก็บผักขี้เล็กนํากันพี่น้องเบิ้งเป็นใบเนี่ยทีนี้เป็นเพยพี่น้องเลยเอาบรายแบนนเพย่หุูดให้น้องสาวเพื่อนเอามันก็จะแก้ันนั้นยาเน้าบรายยืนเอาเติมถึงเนาะขย้นกเอาเลยว่ะ เบิ่งยางมาทางไปพู ite, so, so ้นทางหน้านะพี่น well, ้องอยู่เฮือนอยพุ่นละอีหากะยางมาเอาอีบานนึงเก็บผักขี้เล็กเบิ่งต้นมันต้นก็เยอเติบพี่อน้องาวเพิ่นว่าเคยมาเอาตลอด่ปไปเอากุกกุกตนั้นบ่เบิ่งพี่น้องต้น1 2ต้น3 4ต้นพุ่นน่ะต้นผักขี้เล็กัน ลายต้วหาต้นอีกแลว้วบออ่นะทางนี้อีกต้นมาขามห้ไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องมาหน่อยนอนตันนี้ก่าหูดเอาพี่น้องต้นออนใช้เท่นนี้กันนั่นดิ้นนยายงานตกใ่ ลัง,งงามมันอู้ดาวมาไปมันอันนั้นหนึ่งเออบามันยังอันนั้นมันยังแววมันเป็นอันนั้นเนี่ยนะเป็นเยื่นอะไรเนี่ยใช่จเก็บต่อไปก็พี่น้องเลยตัวเข้าวเจ้าชัดนะกำลังงามน้องกำลังยิ้มเป็นองงันนังง้นน้ำละอ่นเนี่ยเดี๋ย กำลังโอ้เบิ่งยอดนี่นะงามขนาดีน้นี่เป็นพุ่มเป็นพุ่มลงามแล้วก็ตัดเนาะเฮ็ดเอาก่อนนี่พี่น้องอืองามเด้นี่เฮ็ดอนีอืโอ้ไก่สิพากันเมือแล้วพี่น้องเบิ่งมาบ่ฮอดครึ่งชั่วโมงพี่น้องได้เต็มท่งแล้ว ปลาคิลเล็กเทนีไลายไลน์พี่น้องไลายแท้ไล,ลายว่านี่มูตเตออันโกโฟักคิลเล็กสบายเอามาอ้อมกินพี่น้องเนี่ยอากาผัดถอนเอาพลบตกแต่ว่าบแดดเดดต็มทงยางบางย่อหนึ่งพี่น้องที่พากันมือก็พี่น้องมานี้นะที่ได้จบคลิปนเซนี้พี่นอ้องเลยเพื่อมาขัดกับเช่นกาเส้นเดอร์พี่น้องอย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหนึ่พี่นอ้องเลยไปามาเจอสาวผู้ไทยนี่พี่น้องเลย ทรงนี้ก็ไม่ได้ไปใช่ค่ะยูหากินก็บไม่ได้ไปพี่น้องพักพรพักโควิดอย่าเมื่อบ้านก็ไม่เมื่อพี่น้องที่จริงเขาก็เปิดแล้วแต่ว่าถ้าเบิ้งขาเบิ้งพลก่อนเมื่อก็ไม่ดำนาฮะนะอยู่พี่คันนั้นแล้วเขาก็อยู่พี่คันได้ดำนาอยู่พี่ก็ดำนาอยู่พี่ฮะนะอยู่บ้านก็ดดนพัฒนาดำขัดดำทุกจิตสิได้เมื่อฮะน่ะพี่น้องเลยไปก่อนนะพี่น้องบ๊ายบาย